ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง To Be Friend To Be App ช่องสำหรับคนที่รักการวาดภาพและก็การทำบรัชต่างๆนะคะ วันนี้พี่จะมาสอนทำบรัชตามคลิปนี้เลย ง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถดูคลิปวิดีโอแล้วก็ทำตามได้เลยค่ะ ไปทำกันเลยนะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการต่อลายแบบง่ายๆนะคะ ก็คือเราจะ duplicate แล้วก็ ต่อลายกันเลยค่ะ สามารถดูตามคลิปได้เลยนะ ไม่ยากค่ะ การต่อลายนะคะก็จะทำแบบนี้เลยแล้วก็จะเว้น ช่องไฟหน้าหลังไว้นะคะทำแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกรุ๊ปรวมกันเลยนะ จากนั้นนะคะก็เปลี่ยน background ให้เป็นสีดำเนาะเพื่อง่ายต่อการมองนะคะ แล้วก็ fill layer ให้เป็นสีขาวนะคะ จากนั้นเนี่ยเรานะคะก็จะคลิกไปที่ brush แล้วก็เพิ่ม brush ใหม่มานะคะ แล้วก็มาดูที่รูปร่างของ brush นะ แล้วก็เปลี่ยนเอาที่ฟุ้งขึ้นมานะคะ ฟุ้งๆหน่อยเนาะ หัวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นมาที่ grain เลยค่ะ แล้วก็มาวางนะคะ พอวางได้เรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็สามารถปรับตามที่พีชปรับเลยนะ เสร็จแล้วนะคะพีชก็กำลังจะเช็คนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะปรับขนาดตามใจเพื่อนๆได้เลยนะคะ ว่าอยากจะให้มันติดกันหรือยังไงในคลิปนี้นะคะพีชก็ทำแบบ ทำขนาดเปลี่ยนสเกลอะไรอย่างนี้นะคะ ตามใจเราได้เลยนะคะ แล้วก็ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะวาดเป็นรูปอื่น แล้วก็เว้นช่องไฟให้มันใกล้กัน หรือจะวาดยังไงก็แล้วแต่เลยนะคะ ขั้นตอนการทำก็ประมาณนี้เลยเนาะ ก็พีชรีบวาดนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะลองทำตามดูนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ปรับยังไงก็ได้นะคะ เข้ามาปรับตรงเกรนนี่แหละนะคะ ก็ลอง move ดูนะคะ ดูว่าแบบไหนดีเนาะ แล้วก็ ปรับเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปของพีชด้วยนะคะ ก็ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาสอนทำบรัชอื่นๆอีกนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะคะ